มาดูผลกระทบจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันบ้างนะคะ ซึ่งที่ประชุมวิชาการสุราแห่งชาติค่ะ ก็ได้เผยผลการวิจัยผลกระทบจากการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลกระทบมือสองต่อเด็กและก็เยาวชนค่ะ ที่ต้องตกเป็นเหยื่อของธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ง่ายนะคะ โดยเสนอให้เข้มงวดค่ะกับการปกป้อง และพิทักษ์สิทธิเด็กและเยาวชน ให้อยู่ในสังคมที่ปลอดภัย และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ติดตามได้จากรายงานพิเศษกันค่ะ
จากการประชุมวิชาการสุราแห่งชาติครั้งที่ เก้า ที่ให้ความสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องการปกป้องสิทธิเด็กและเยาวชน ซึ่งเภสัชกรหญิงอรทัยวลีวงศ์นักวิชาการสำนักวิจัยนโยบายสร้างเสริมสุขภาพ ได้หยิบยกงานวิจัย ผลกระทบมือสองจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่อเด็กและครอบครัวไทย ขึ้นมาหารือในการประชุมครั้งนี้ด้วยเภสัชกรหญิงอรทัยเล่าว่า งานวิจัยครั้งนี้เป็นการสำรวจผลกระทบมือสอง นั่นก็คือผลกระทบต่อบุคคลที่อยู่รอบข้างผู้ดื่ม ซึ่งปกติคนทั่วไปจะสนใจเฉพาะคนที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เช่น ปัญหาสุขภาพของผู้ดื่ม แต่งานวิจัยครั้งนี้มุ่งไปที่ผลกระทบต่อผู้ที่อยู่ข้างๆ โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นการสำรวจจากครอบครัวทั่วประเทศ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าครอบครัวที่มีการดื่มสุราและมีเด็กเยาวชนอยู่ด้วย
ก็การศึกษาก็พบว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของของเด็กในครอบครัวไทยเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างใดอย่างหนึ่ง ต่อไปนี้นะคะจากการดื่มของบุคคลที่จะอยู่ในครอบครัวก็ได้หรือบุคคลที่อยู่ในชุมชนอย่างเช่นถูกดุด่าอย่างรุนแรงถูกทิ้งให้อยู่ในเหตุการณ์ที่ไม่ปลอดภัย แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายซึ่งซึ่งถือว่ารุนแรงมากนะคะอันนี้ก็มีประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะรวมถึงการไปสำรวจก็พบว่าประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของของเด็กเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ความรุนแรงของครอบครัวค่ะซึ่งเกี่ยวเนื่องกับแอลกอฮอล์นะคะ
เภสัชกรหญิงอรทัยกล่าวเพิ่มเติมว่า หากมองในภาพรวมพบว่าเด็กไทยอยู่กับคนดื่มหนักถึง เจ็ด ล้านคน และแม้ว่าครอบครัวที่ไม่มีคนดื่มหนักก็จะได้รับผลกระทบจากคนในชุมชนเช่นกัน ทั้งหมดนี้ถือเป็นผลกระทบในเบื้องต้น
แล้วเราจะแก้ปัญหายังไงนะคะก็ คือเรา เรามองไปที่แอลกอฮอล์เป็นปัจจัยกระตุ้นทำให้เกิด เอ่อเกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นนะคะแล้วก็เราก็มองเรื่องการพิทักษ์สิทธิเด็กสิทธิเด็กเนี่ยก็ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่สนใจซึ่งข้อมูลเนี้ย มันอยู่ในรั้วบ้านแต่ว่ายังไม่มีเป็นตัวเลขออกมาให้เห็นว่าผู้ได้รับผลกระทบจริงๆเป็นยังไงทีนี้การแก้ปัญหาก็มีทั้งตั้งแต่ระดับประเทศค่ะนโยบายควบคุมเรื่องเหล้า ควบคุมการเข้าถึงของเหล้าในชุมชนเนี่ยก็ส่งผลในการลดความรุนแรงของครอบครัวได้อันนี้มีงานวิจัยยืนยันนะคะรวมถึงมาตรการที่เป็นในระดับครอบครัวเองการสร้างครอบครัวให้เข้มแข็งแล้วก็การเอาชุมชนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการแก้ปัญหาการคัดกรองคนดื่มหนักให้ออกจากบ้านแล้วก็ การพัฒนาระบบที่ ให้เด็กเมื่อได้รับผลกระทบกระทบเนี่ยมีทางออกแล้วก็แก้ปัญหาแล้วก็ถูกเยียวยาได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมในขณะเดียวกันก็จัดการกันปัญหาที่ตัวผู้ดื่มเพื่อลดความรุนแรงหรือว่าถ้าเขาเลิกได้ก็ก็เลิกแต่ว่าที่สำคัญคือ ป้องกันไม่ให้มีแอลกอฮอล์ในชุมชนค่ะในอันนี้ท่านจะเป็นเป้าหมายเป้าหมายหลัก
ผลกระทบมือสองจากการดื่มสุราสะท้อนให้เห็นว่าปัญหาเหล่านี้ล้วนซุกซ่อนอยู่ในรั้วบ้าน มีเด็กที่เสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบจากคนในครอบครัวอยู่เป็นจำนวนมาก ในระดับชุมชนยังพบว่ามีการดื่มในที่สาธารณะทำให้เด็กมีโอกาสได้รับผลกระทบจากความรุนแรงต่างๆเช่นกัน ดังนั้นประเทศไทยจึงควรมีมาตรการควบคุมความรุนแรงที่เกิดขึ้น และเป็นการคุมเข้มทุกมิติ เพื่อรักษาสิทธิของเด็กตามพระราชบัญญัติปกป้องสิทธิเด็กและเยาวชนที่มีระบุไว้ในกฎหมายปัจจุบัน